สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้ที่น่าปั้นในโหมด PVP กันนะครับ อัปเดตล่าสุดก็จะเป็น 3 ตัวนี้เลย โอ้โห 3 ตัวนะ มีชายเชลนะครับ มันจู แล้วก็มะนาวอย่างเยอะเลย <laughs> ไป เดี๋ยวก็ไปดูข้อมูลกัน จริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันนะครับ มันจะมีอีกโหมดก็คือ Arcade Arena นะ แต่ว่ามันเป็นโหมดที่แบบมาแค่ช่วงสั้นๆนะครับ เราก็จะไม่เอาข้อมูลส่วนนี้มาพูดถึง เพราะว่าบางตัวมันเป็น meta โหมดนั้นก็จริง แต่พอมองระยะยาวแล้วไม่คุ้ม ขอตัดออกไปดีกว่า เพราะว่าไม่กี่วันโหมดมันก็จะหมดไปนะครับ เอาแค่ Arena อันหลักพอ และอีกอย่างนะขอเสริมหน่อย เราได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับเกม แล้วก็ลงในเพจของ Glock Kingdom นะครับ หลายคนเนี่ยคงจะเคยติดตาม คงจะเคยทักมาคุยกันใช่ไหม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำ ตอนนี้เริ่มกลับมาทำแล้ว ฝากไปกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ไปดูข้อมูลกัน แถวแรกสุดนะ มีตัวที่มาแรงในช่วงท้ายซีซั่นนะครับ นี่ต้นซีซั่นคือไม่เห็นเลย แต่พอแบบในช่วงท้ายทีมมันงอกมาใหม่ครับ เป็นดาร์คคู่กับป้าโฮลี่2แท้งนี่โคตรตึง ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าแม่งจะแก้ meta หลักได้เลยอ่ะแล้วมันหายไปไหนมาตั้งนานนะ ตรงนี้น่าปั้นนะครับ พาผมจบ top 500 ได้ อันนี้โอเคมาก และ skin ปัจจุบันโคตรสวย ต่อมานะครับโกชิสเนี่ยไม่แนะนำให้ปั้นแล้ว ต่อให้เป็นมือใหม่ก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับ เพราะว่าตก meta ไปหลาย patch แล้วข้ามดีกว่า มาที่เพียวครับ เพียวก็ยังตึงมากๆอยู่ครับ เป็นตัว heal ที่แบบแบกทีมได้ ไปคู่กับเมโลบันนี่โคตรดีนะครับ ยัง perfect อยู่นะ ปัจจุบันก็จะเจออยู่ประมาณ 1 ทีมแหละ เป็น heal คู่ยังคงน่าปั้นนะครับ แล้วก็ป้าโฮลี่ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เป็นตัวแท้งที่เก่งที่สุดในเกมนะ ปัจจุบันนะครับ ทุกคนควรจะต้องมีนะ ปั้นเลย ต่อมาครับมิสิกฟาวคือตั้งแต่แบบ patch อัปเดตแล้วทีมเริ่มเปลี่ยนอะตั้งแต่เมโลบันนี่มาไม่เจอมิสิกแล้วนะ หรือถ้าเจอเนี่ยก็จะเป็นทีมแปลกๆ ซึ่งผมมองว่ามันสู้ทีมที่เป็น3 damage อะไรพวกนี้ลำบาก ก็คือเจอแบบน้อยลงมากนะครับ ดังนั้นคิดว่า patch เนี้ยข้ามก่อนดีกว่า ไปปั้นเมโลอะไรพวกนี้ก่อนดีกว่านะครับ คุ้มกว่าเยอะต่อมาครับ Eternal Sugar อันนี้ยังคงตึงและก็ต้องปั้นเลยแหละ เป็น damage ที่โคตรสำคัญครับ มีทั้ง damage มีทั้งปกป้องเพื่อนร่วมทีมด้วย ครบจบในตัวเดียว Beast นะครับ ใช้งานยาวๆBurning Spice นะครับ อันนี้ไม่เจอมาตั้งแต่ประมาณ2ซีซั่นก่อนและตั้งแต่ช่วง Melo Bunny หรือจะเป็นช่วง Eternal Sugar มาก็ค่อนข้างจะแบบสาบสูญไป คือมันหายไปหลายเดือนแล้วนั้น ข้ามก่อนดีกว่าครับ มานี่ครับ Shadow Milk โอ้โหเป็น meta นานเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้นะครับยืน meta ตั้งแต่เข้ามาจนปัจจุบันนะครับไม่มีช่วงไหนร่วงเลยปั้นได้ครับโคตรโกงแล้วก็ลิลลี่กับราชินีครับข้ามได้ทั้งคู่เลยไม่มีบทบาทนะ มากันที่แถวนี้นะครับมีหนึ่งตัวที่น่าสนใจจะเป็นอัศนีนะครับ เป็นยาสโตนด้วยเข้ามาใน patch ก่อนใช่ไหมซึ่งตอนแรกหลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่เก่งไม่แบบไม่ perfect เท่าไหร่ใช้งานลำบากใช่ไหมแต่ในวันที่ยำสโตนมันเริ่มสูงขึ้นนะครับผมอะมี ID 1เติมพาร์ทเติมอะไรไว้แล้วมันขึ้นไปบวก20นะครับทุกคนปรากฏว่าเฮ้ยใช้งานจริงดีนะทีม2แท้งอะไรพวกนี้อัศนีนะครับแบกทีมได้หลายคนก็ใช้อัศนีจบ top 100จบ top 500กันตรึมเลยนะครับแต่ว่าอ่ะทีมจะแปลกๆหน่อยแล้วของต้องแน่นประมาณหนึ่งคือถ้าของมันถึงอะแม่งเก่งมากแต่ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปของยังไม่แน่นยาสโตนยังไม่ถึงบวก10อะไรพวกนี้อย่าเพิ่งปั้นนะครับอันนี้แล้วแต่คนแต่ top เซิร์ฟเนี่ยหลายคนก็ใช้กันมันดี เลือกเอาที่เหลือข้ามมาทุกตัวเลยเสียดายนะธนูอ่ะหายสับสนไป 100% แล้วนะครับ มาที่ผู้ดักคีครับอันนี้ก็ยังคงเป็น meta หลักอีกหนึ่งตัวครับเป็น damage ที่สำคัญมากไปกับ Eternal Sugar Shadow Milk แล้วก็ผู้ดักคีเนี่ย3ตัวนี้แม่ง perfect สุดๆในปัจจุบันแล้วนะครับปั้นเลยพลิกแพลงเกมได้โคตรเยอะ ไปที่เหลือนะครับกระจอกข้ามได้หมดเลย <laughs> แถวนี้นะครับข้ามนะครับทุกคน แถวนี้จริงๆมันก็มีบางตัวเป็น arcade arcade อย่างคาเวียแล้วนะแต่ว่าไม่คุ้มครับ มันจบถ้าจะจบกิจกรรมไปแล้วอันนี้เหมือนกันนะข้ามเลยนะ ถ้าเสริมหนึ่งตัวเสริมถึงแม้มันจะไม่ใช่ meta หลักนะแต่ผมเสริมให้กับมือใหม่หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับเบื้องต้นที่ไม่ได้มีตัวดีๆเลยอ่ะขาดแบบตัวแบกทีมแล้วเนี้ยแนะนำฟินองเซียปั้นได้นะสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่ามันครอบคลุมหลายโหมดมากว่าจะเป็นลงด่าน arena ที่ rank ไม่สูงมากหรือจะเป็นโหมดอื่นๆครับศึกผู้พิทักษ์อะไรพวกนี้ arcade arena อะไรพวกนี้มันก็เล่นได้ครับตัวนี้เหมาะกับทุกคนแต่ว่าบน rank ระดับสูงอาจจะต้อง ไปใช้ตัวอื่นแทนอันนี้มือใหม่ปั้นได้ครับแต่ถ้าเป็นมือเก่าก็คงจะปั้นกันไว้อยู่แล้วเนาะนั้นไม่ต้องมาซีเรียสอะไรกับเขามากครับแถวนี้ข้ามได้เลยข้ามเลยแถวนี้ ข้ามนะครับ ไปข้ามไปให้หมด โอ้หายหมดแล้วว่ะ คือแบบ meta มันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะแต่ว่าเปลี่ยนไม่ได้เยอะมากนะครับดังนั้นตัว epic อะถ้าไม่นับ arcade แล้วแม่งแทบจะไม่มีบทแล้วอะโอ้โห ไม่เหลือแล้วนะนี่ครับข้ามนะครับทุกคนข้ามไป อุ้ยไม่เหลือแล้วเนี่ยเอ้ยล่าสุดขอเมาส์หน่อยในโหมด arcade แม่งไอ้กัมบอลไดเวอร์แม่งกลับมาเฉยเลยว่ะ <laughs> และทีมไม่โคตรเกรียนนะอันนี้ไม่เกรียนจริงแต่ว่าเราจะไม่แนะนำให้ปั้นนะครับมันหมดกิจกรรมไปแล้วแถวนี้นะครับข้ามมันกลับมาเฉยเลย โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ จบนะครับมาที่คุกกี้ใหม่ 3 ตัวแล้วกัน 3 ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะมี 2 ตัวที่ได้เป็น meta ในโหมดหลักอ่ะฟังดีๆนะมันเป็น meta ในโหมดหลักอย่าง Arcade Arena ครับก็จะเป็นมันจูและก็เจ้าชายเชล2ตัวนี้เป็นคู่ combo ที่สำคัญและก็เก่งมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ Arcade เนี่ยผมย้ำเลยนะมันมาแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆมันมีระยะเวลาของไอ้โหมดเนี้ย แค่บางช่วงเท่านั้นและตัวเนี้ยมันเก่งก็จริงแต่คุณมีวิธีการเปิดที่ต้องวางแผนนะครับคือต้องเปิดแค่แบบไม่ต้องเปิดสุดเพราะผมมองว่าถ้าเปิดสุดอะถ้าทรัพยากรไม่เยอะจริงนะหลังจากที่หมดกิจกรรมอะกลายเป็นว่ามันจะเป็นตัวที่ไม่ได้เป็น meta แล้วทรงนี้มีหลายตัวนะตั้งแต่คาเมเลียอะไรพวกนั้นเลยหลายคนแบบเปิดมาหรือว่าจะเป็นก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวให้ดูให้เห็นภาพมันชัดๆมันจะมี คุกกี้ช็อกโกดิเซลอะไรพวกนั้นอ่ะช็อกโกดิเซลไอตัวที่เป็นตัวเฉพาะโหมด arcade ซึ่งมันนานกว่าจะกลับมาหรือกรีนทีมูสนะครับที่แบบเป็นแค่ช่วงๆไปแล้วมันก็กลับมาใน arcade ซึ่งระยะยาวอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ใช้ครับได้ใช้แค่แป๊บๆแล้วก็หมดกิจกรรมไปเหมือนเราเสียเพชรไป แลกกับระยะเวลาในการเล่นแค่7วันเนี่ยผมว่ามันไม่ต้องเสียขนาดนั้นเว้ยเปิดแค่นิดๆหน่อยๆแล้วก็เก็บเพชรไว้เปิดใน patch ที่มันเป็น meta arena จริงๆดีกว่านะครับดังนั้น2ตัวนี้เก่งมากแต่คุณต้องดูก่อนว่า arcade อ่ะมันจะยังได้ไปต่อหรือเปล่าในซีซั่นหน้านะครับถ้าไม่ได้ไปเนี่ยไม่ต้องเปิดเยอะเปิดแค่เอากิจกรรมเอาแค่ใช้งานพอนะครับส่วน มะนาว ไม่ต้องพูดเยอะข้ามนะครับ <laughs> โคตรกากโอเคมาที่ special กันบ้างดีกว่าแถวนี้ครับจะเป็น special 3ตัวซึ่งก่อนหน้านี้ตัวมาแรงนะครับก็จะเป็นเฟอร์เรสก่อนที่เมโลบันนี่จะมาใช่ไหมเป็นเฟอร์เรสกับสแนปดากอนนะครับแต่ว่าล่าสุดอ่ะมันเปลี่ยน meta ชัดเจนมากเฟอร์เรสถ้าเน้น arena หรือว่า PVP จ๋าๆครับตัดทิ้งไปเลยเยติเช่นเดียวกันสแนปเช่นเดียวกันตัวที่น่าปั้นที่สุดในตอนนี้จะเป็นเมโลบันนี่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับใน arena เนี่ยแม่งโกงสุดแล้วพูดตรงๆเลยว่าโกงกว่าเพียวด้วย เพราะทีมที่ไม่ต้องใช้เพียวก็มีนะครับดังนั้นตัวเนี้ย ผมพูดได้เต็มปากว่าปัจจุบันมันคือตัว heal โนหนึ่งของเกมนะครับไม่มีใครเหนือกว่ามันด้วยความเป็นอมตะด้วย skill ความปั้นง่ายความรอบด้านเนี่ยมันได้หมดจริงๆครับตัวนี้ผมให้เป็นโนหนึ่งนะที่เหลือข้ามได้ทุกตัวนะครับโอเคมาสรุปกันในแต่ละตำแหน่งดีกว่าถ้าเป็นแนวหน้านะครับผมแนะนำเอาแค่1ตัวก่อน1ตัวน่าจะเล่นง่ายสุดเป็น Holy Berry ครับอันเนี้ยสำคัญมากและตัว damage ก็ยังเป็น3ตัวเดิม เป็น Eternal Sugar นะครับ Shadow Milk แล้วก็พูดอัคคี โดยถ้าให้เรียงลำดับความสำคัญเนี่ยแนะนำเป็น Eternal กับ Shadow ก่อน2นี้จะมาแบบเป็น damage ที่ขาดไม่ได้ส่วนอาคีมันอาจจะมีบางทีมที่ไม่ต้องใช้ก็ได้เป็นทีมฮิวคู่นะครับเป็นเพียวคู่กับ กระต่ายก็ว่ากันไป นี่จะเป็น3 damage ที่แนะนำส่วนตัวฮิวนะครับแนะนำ2ตัวพอ patch นี้เป็นเพียวกับเมโลนะครับแต่ถ้าคุณเปิดได้เมโลแล้วทรัพยากรจำกัดเนี่ยปั้นแค่เมโลตัวเดียวพอเพียวไม่ต้องปั้นก็ได้เว้ยแค่นี้ก็ครบครันแล้วนะครับในการปั้นทีมซีซั่นนี้นะและคาดว่าน่าจะอยู่กันไปยาวๆอีกซีซั่นหนึ่งเลยเพราะแบบมันเป็น patch ที่เพิ่งอัปเดตมาและตัวใหม่ไม่ได้มีอะไรแบบแปลกๆมากนะครับดังนั้นก็จะเป็นทรงประมาณนี้เนอะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับฝากไปกดติดตามเพจด้วยนะ